รู้ไหมว่ามันมีหลักในการพูด ถ้าเป็นลูกเสือค่ะมันจะมี step มีขั้นตอนว่าเออเราต้องพูดอะไรยังไงใช่ไหมคะ ทีนี้มันต้องท่อง Kru Preeya ก็เป็นคนที่ชิลชิลในการเตรียมตัว ทุกคนคิดดูว่าแบบ ก็คือกลับไปมาผ่อนคลายแบบว่าทำนู่นทำนี่แล้วก็คือดึกดึกอ่ะ ทุกคนดึกดึกอ่ะประมาณเที่ยงคืนอ่ะถึงได้หาเนื้อหาว่าพรุ่งนี้ต้องพูดอะไรต้องกล่าวเปิดด้วยนะคะ และหลังจากนั้นนะคะมันต้องมีปิดอีกใช่ไหมพอเราเปิดเสร็จนะดูกิจกรรมเขานิดๆหน่อยๆน่าจะหนึ่งหน้าเต็มๆนะเยอะกว่าแต่ง่ายกว่า นะคะ ก็ท่องไปตามนั้น ท่องได้อันเนี้ยเต็มร้อยให้ตัวเอง100เลย เพราะว่าที่ Kru Preeya ย่อแบบเนี้ยเนี่ยคือเรื่องหนึ่งเรื่องที่หนึ่งที่เราจะนะช็อตแรกที่เราจะต้องจำเนี่ย มันจะไปดู นี่เหมือนกันนะคะใน part ที่2ใน part ที่2เหมือนกันสุดท้ายหน้าแบบคือเมื่อกี้นะคะ มันเป็นช่วงสองที่มารับเด็กคูณ2ไป ดังนั้นเนี่ยความที่เราตื่นเต้นให้เปลี่ยนเป็นความมั่นใจเทคนิคกระบวนการของเราทุกอย่าง เริ่มตั้งแต่การวิซื้อประสบการณ์มาหลายปีของ Kru Preeya ที่ทำแล้วสำเร็จซ้ำๆเอาไปได้เลยฟรีๆนะคะถามได้เลยนะคะ ทำให้คุณเนี่ยมีความจำที่ดีได้อย่างรวดเร็วนะคะ สร้างความจำระยะสั้นได้อย่างเร็วมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับที่คุณสามารถเอาไปปรับใช้โดยเฉพาะคนที่จะต้องไปฝึกพูดนะคะ หรือว่าจะต้องไปพูดต่อหน้าสาธารณะบ่อยๆ หรือจะเป็นการพูดครั้งแรกก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้เลย